สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กับ Samurai Thailand เช่นเคยนะครับ คลิปนี้เราจะมาลองใช้ปราณวารีนะครับ จากกระบวนท่าทั้ง 11 กระบวนท่าของ ดาบพิฆาตอสูรนะครับเนาะหรือว่า Kimetsu no yaiba นะครับด้วยดาบเล่มนี้นะครับ ดาบเล่มนี้ก็จะเป็นดาบของ กิยูนะ เรียกว่าเป็นผู้ใช้ปราณวารีนั่นเองนะครับ นี่เลยเนาะ ฝักก็สีดำ พันด้วยผ้าสีขาวนะครับด้ามจับก็จะเป็นกระเบนดำผ้าขาวเนาะ ชุด fitting ก็จะเป็นอลลอย สีขาวแดงแบบนี้นะครับก็ใบดาบตัวนี้ผมเปลี่ยนใช้เป็นใบดาบ T10 นะครับ ใบดาบ T10 ก็เป็นฮาร์มอนซึนามินะ เรียกว่าเข้ากับปราณวารีเลยเนาะโอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มตั้งแต่กระบวนท่าที่1นะครับดาบผ่าวารีนะครับว่ากระบวนท่าเนี่ยเวลาใช้จริงมันจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับตามแบบฉบับของอนิเมะหรือเปล่าหรือว่า ถ้ามันจะใกล้เคียงนะครับเดี๋ยวเรามาลองกันไป
ดาบพาวารี
โอเคครับก็กระบวนท่าแรกนะครับก็จะเป็นดาบผ่าวารีนะครับก็จะเป็นการที่ ใช้ดาบนะครับ ตวัดพุ่งเข้าไปข้างหน้าแล้วก็ฟันแบบนี้เลยนะครับเนาะก็คล้ายๆกับดาบ คล้ายๆกับวิชาของ EI นะครับ แบบนี้นะ ประมาณนี้นะครับ เนาะมันก็จะคล้ายๆกับวิชาดาบของ EI เลยนะครับสำหรับ กระบวนท่าแรกนะครับดาบผ่าวารีนะครับโอเคต่อไปเดี๋ยวไปชมกระบวนท่าที่2นะครับ ไปโอเคครับกระบวนท่าต่อไปนะครับสำหรับปราณวารีก็จะเป็น กังหันน้ำนะครับก็จะแบ่งออกเป็น2นะครับเป็นกังหันน้ำแล้วก็แยกเป็นกังหันน้ำด้านข้างนะครับเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่า ถ้าใช้จริงๆอ่ะมันจะออกมาเป็นแบบไหนนะผมคงตีลังกาเหมือนในอนิเมะไม่ได้นะครับเนาะดูจากหุ่นผมละโอเคเดี๋ยวผมจะลองใช้ดูนะครับซึ่งตามแนวคิดของผมนะมันก็จะเป็นแบบนี้ถ้ากังหันน้ำก็ สมมติเราใช้ดาบแบบนี้นะมันก็จะหมุนไปแบบนี้แล้วก็ฟันใช่ไหมถ้าเป็นด้านข้างก็ ฟันประมาณนี้ถ้าเป็นท่ากังหันน้ำนะถ้าเอาปรับเปลี่ยนมาใช้แบบจริงนะครับเดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันดูปะ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับกระบวนท่าที่2นะดัดแปลงมาจากอนิเมะเอามาลองใช้จริงดูนะครับผมคงตีลังกาม้วนฟันแบบในอนิเมะไม่ได้นะก็เลยดัดแปลงเอาเป็นแบบ ถ้ากังหันน้ำ ก็ตวัดฟันแบบนี้นะครับ เล่นข้อมือเอานะครับแต่ถ้าเป็นกังหันน้ำด้านข้างนะครับก็ตวัดฟันด้านข้างเอาแบบนี้นะครับโอเคต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกระบวนท่าที่3กันนะครับไป โอเคครับต่อไปก็เป็นกระบวนท่าที่3นะครับกระแสน้ำร่ายลำนะครับเนาะก็จะเป็นการ ตัดผ่านนะครับจะไปใช้กับศัตรูที่มีจำนวนหลายคนนะ เราจะมาลองดูนะครับจะดัดแปลงจากอนิเมะดูนะว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับไปเราไปดูกัน ครับก็ต่อไปก็จะเป็นกระบวนท่าที่4นะครับเป็นกระบวนท่าคลื่นน้ำนะ สำหรับกระบวนท่านี้ผม ยังไม่รู้นะว่ามันจะใช้แบบไหนแต่ผมจะตีความออกมาเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวไปชมกันไป คลื่นน้ำโอเคครับต่อไปก็จะเป็นกระบวนท่าที่5นะครับหยาดฝนแห่งความเมตตานะครับโอเคเดี๋ยวเราไปชมกันเลย ครับต่อไปนะครับก็เป็นกระบวนท่าที่6นะครับกระแสน้ำวนนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะว่าจะเป็นแบบไหนนะครับไป กระแสน้ำวน โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับกระบวนท่าที่6นะครับกระแสน้ำวนนะครับเนาะก็เป็นท่าที่ เรียกว่าเป็นท่าหมุนตัวนะฟันหมุนตัวนะครับก็ปรับเปลี่ยนใช้ได้หลายรูปแบบเหมือนกันนะครับเนาะโอเคแล้วก็ท่าต่อไปนะครับก็จะเป็นกระบวนท่าที่7นะครับหยาดน้ำค้างสะท้อนผืนน้ำนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยปะ โอเคครับต่อไปนะครับก็เป็นกระบวนท่าที่8นะครับสายน้ำตกนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมกัน นี่ครับก็จะเป็นท่า ฟันแบบตรงๆนะครับเนาะก็จะมีความรุนแรงนะครับในการฟันนะครับเนาะโอเคต่อไปเดี๋ยวไปชมท่าต่อไปกันโอเคครับก็ท่าที่9นะครับชื่อว่าละอองกระแสน้ำคลั่งนะครับเนาะก็จะเป็นท่าที่คล้ายๆนะยืนบนละอองน้ำนะครับเนาะลดพื้นที่ในการแตะพื้นนะครับผมคงทำไม่ได้นะ <laughs> ท่านี้ขอข้ามไปก็แล้วกันเดี๋ยวเราไปท่าที่10กันนะครับไป โอเคครับท่าต่อไปนะครับกระบวนท่าที่10นะครับสายน้ำไร้จุดจบนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับไป
誘い込まれゆく時のない部屋
ก็กระบวนท่าสุดท้ายนะครับก็จะเป็นกระบวนท่าที่กิยูเป็นคนคิดค้นมานะครับเรียกว่า ผิวน้ำสงบนิ่งนะครับเนาะก็ยืนเฉยๆนะครับ <laughs> เป็นท่าที่ใช้ความสงบสยบศัตรู <laughs> ประมาณนี้นะครับนะโอเค นี่นะก็สำหรับ 11 กระบวนท่าของปราณวารีนะครับเนาะก็มีท่าที่ทำได้บ้างทำไม่ได้บ้างเนาะเพราะว่า อย่างว่านะมันเป็นอนิเมะแล้วก็เรามาปรับเปลี่ยนใช้ท่าที่ใช้ดาบจริงๆฟันดูนะครับเนาะก็จะมีท่าที่มันทำได้อยู่นะครับเยอะแยะเลยนะเกือบทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะที่ใช้ฟันได้จริงนะครับโอเคสำหรับสุดท้ายนี้ใครที่ชื่นชอบคลิปของ Samurai Thailand นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง Samurai Thailand ด้วยนะครับคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำอะไรให้ชมอีกนะครับรอติดตามกันก็แล้วกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
あなたの強く。
โดน โดน นี่ผมโดนนะ
まどろいて誘い込まれゆく時のない部屋、ただ見つめるだけ。悲
โดนอยู่ เจ็บ
しむことに疲れ果て。